แจกโพย5 skincare แก่ช้าหน้าเด็กกันค่ะ ต้องทา skincare แบบไหนให้ถูกเรียกว่าน้อง ตัวแรก skin barrier
เพราะอะไร
ผิวแข็งแรงเป็นเรื่องที่สำคัญมากการที่ผิวเด็กฉ่ำ glow ดูเด้งได้ เป็นเพราะว่าโครงสร้างผิวชั้นบนแน่น มีความชุ่มชื้นผิว ผิวยืดหยุ่นดี ริ้วรอยก็เกิดยาก
ต้องใช้อะไร
ต้องมีมอยเจอไรเซอร์ที่ครบทั้ง 3 กลไก และมีความเข้มข้นที่เพียงพอ มีแม่เหล็กดูดน้ำ เช่นไฮยา ทีฮาโลส biosaccharide gum ทำให้ผิวนุ่มด้วยน้ำมัน fatty acid และ ceramide ปิดเคลือบผิวด้วยเนื้อครีมหรือว่า biofilm อย่างที่ 2 กระตุ้นคอลลาเจน
เพราะอะไร
เพราะคอลลาเจนเป็นโครงสร้างผิวหลักในผิวชั้นลึก ลักษณะเหมือนสปริงในเตียงนุ่มๆที่เรานอนกันอยู่ ยิ่งสปริงเยอะสปริงแข็งแรงจะทำให้ผิวแน่นเด้ง
ต้องใช้อะไร
ตัวที่ช่วยคือเปปไทด์กรดอะมิโน พวกนี้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ทั้งหมด แต่รักจะไม่แนะนำให้ใช้กลุ่มเรตินอยด์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในคนที่เป็นสิวนะคะ เพราะอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองและมีปัญหาสิวเพิ่มเติมตามมา อย่างที่3 antioxidant
เพราะอะไร
เพราะว่าอนุมูลอิสระในผิวจะทำให้โครงสร้างคอลลาเจนของชั้นผิวเราอ่อนแอลง ไปเซาะกร่อนชั้นผิวทำให้เกิดริ้วรอยร่องลึก
ต้องใช้อะไร
ตัวที่ช่วยได้ก็คือ antioxidant เช่นวิตามินซี วิตามินอ e, หรือว่า super antioxidant อย่างตัว quercetin น้ำตาลโมเลกุลเล็กๆก็ช่วยนะ ตัวที่ 4 ต่อต้านการอักเสบ
เพราะอะไร
ผิวอักเสบถือว่าเป็นภัยเงียบของการมีผิวแก่ ยังไม่พอความอักเสบยังทำให้ผิวขาดน้ำ หมองคล้ำและเป็นฝ้าได้
ต้องใช้อะไร
soothing ปลอบประโลมให้ผิวเย็น สารสกัดจากใบบัวบกอย่าง asiaticoside จัดการความอักเสบเช่น allantoin สารสกัดจากชะเอมเทศ หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยต่อต้านความอักเสบ เช่นปลาแคลหรือว่า Opti Immunis ตัวที่ 5 กันแดด
เพราะอะไร
กันแดดถือว่าเป็นตัวช่วยป้องกันผิวแก่ที่ดีที่สุด
ต้องใช้อะไร
ต้องใช้ตัวที่ป้องกันได้ทั้ง UVA UVB มีค่า SPF 50 บวกและ PA 4บวก และที่สำคัญเลยอย่าลืมทากันแดดให้เพียงพอด้วย แถมให้ถ้าใครที่อยากหน้าเด็กเอาให้เด็กเรียกว่าลูกไปเลย อย่าลืมกระตุ้นคอลลาเจนด้วยเข็มและเครื่องบ้างเพราะช่วยปรับให้ผิวมีความเรียบเนียน และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยริ้วรอยลึก เช่นโบท็อกซ์ Ultraformer Ulthera Thermage